ทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็โดนด่าหรือว่าอะไรเงี้ยก็ที่พี่ยังคุยกับเบียดว่าเออเราเราเลิกรับสตรีมเมอร์แล้วดีกว่าไหม เล่นในรูปแบบที่มันควรจะเล่น ยิ่งถ้าเป็นสตรีมเมอร์แบบตัวใหญ่ๆหรือว่าอะไรเราไม่รับเลย เพราะว่าไม่อยากให้แบบ ต้องมีแบบฝ่ายมาโจมตีประเทศหรือว่าอะไรแล้วอะเข้าใจปะ คนอื่นไปไปไปไม่รอดกลับมามีไม่มีที่ไปถามว่ากลับมาแฟมแฟมมีต้อนรับไหมแฟมอ้าแขนต้อนรับหมดเลยนะแฟมไม่มีข้อแม้เลยนะจริงๆ ถ้าไม่ไหวหรือว่าไงก็ลองสร้างประเทศดูเอาพี่เปิดไปนะ ว่าเปิด TikTok ไปนะเจอละ มันโยงไปแบบ อ่ะ เปิดไปเจอ ไอ้บอล ระบายกับคนดูใช่ไหม เจอเจอคอมเมนต์บอกว่านี่แหละทำไมเหตุผลที่ตอตติไม่มาแฟมไปตอตตินู่นล่ะ ย้ายไปก็จบแล้วพี่ไม่ต้องเล่นหรอกประเทศนี้เออเนี่ยอ่ะ เจ เค City ทำอะไรแก๊งใหญ่ทำอะไรก็ถูกไปหมดนั่นไปงั้นซะอีก จะด่าคนมันจะด่า หัวเราะต่างๆนานานู่นนี่นั่นนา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 เราก็แบบอธิบายให้เขาเข้าใจไม่ได้หรอกครับ เราได้แต่ความทำความเข้าใจว่าเออ กูอยู่กูก็มองย้อนไปกลับไปตอนวันแรกที่ กูมาเล่นประเทศเนี้ย มันไม่มีมันไม่มีใครเลยนะเว้ยไม่มีใครอยากเล่นเลยนะเป็นประเทศที่แบบไม่มีคนอยากเล่นอ่ะ มีแต่ประเทศอะไรก็ไม่รู้อ่ะสร้างกันเองอ่ะเล่นกันแบบงอกงอกแงกแงกอ่ะ อยากทำอะไรก็ทำสนุกกระตายไม่ต้องมีคนด่าด้วย ทำประเทศกันมาเอง แต่กลับมาวันเนี้ยประเทศแม่งกลับแบบเป็นมีชื่อเสียงมีคนอยากเล่นมีสตรีมเมอร์มากมาย กลายเป็นว่าความสุขตรงนั้นมันหายไปแล้วไง ทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็โดนด่าหรือว่าอะไรเงี้ยก็ที่พี่ยังคุยกับเบียดว่าเออเราเราเลิกรับสตรีมเมอร์แล้วดีกว่าไหม เล่นในรูปแบบที่มันควรจะเล่น ยิ่งถ้าเป็นสตรีมเมอร์แบบตัวใหญ่ๆหรือว่าอะไรเราไม่รับเลย ดีกว่าไหมอะไรเงี้ย หาทางออกอะเออเพราะว่าไม่อยากให้แบบ ต้องมีแบบฝ่ายมาโจมตีประเทศหรือว่าอะไรแล้วอะเข้าใจปะ มันมัน มันน่าเบื่อครับ มันรู้มันเจ็บไหมมันก็เจ็บนะ มันก็เจ็บนะเวลามีคนมาด่าในสิ่งที่แบบ เราก็อยู่ของเราเฉยๆอะ คนอื่นไปไปไปไม่รอดกลับมามีไม่มีที่ไปถามว่ากลับมาแฟมแฟมมีต้อนรับไหมแฟมอ้าแขนต้อนรับหมดเลยนะแฟมไม่มีข้อแม้เลยนะจริงๆต่อให้จะด่าเฮียอะไรนักหนาสารพัดนึกโอ้โห แบบตอนจะไปนี่เกลียดกันชิบหายวายวอดหมดแต่พอไม่มีที่ไป อยากกลับมาแฟมกลับมาได้ไหมพี่ไม่มีข้อไม่มีข้อแม้เลยบอกเออกลับมาเลยว่ายินดีต้อนรับไอ้เหี้ย ยินดีต้อนรับหมดทุกคนไม่ได้หมายถึงไอ้บอลหรือว่าพวกอะไรนะหมายมันมีมันมีมาก่อนไอ้บอลอยู่แล้วครับหลายชุดหลายไปแบบไปแล้วไปไม่รอดกลับมาแฟมขอกลับมาแฟมได้ไหมกลับได้หมดนะ กลับได้หมด กูก็งง ทำไมกูใจดีอ่ะคนอื่นอย่างนี้วะ เข้าใจปะ
ทำใจให้สงบ
เกจิ บิดไป
เออ นั่นแหละพี่ก็หมายถึงว่าปกติครับอย่าไปซีเรียสอะไรกับมัน นี่ก็ความในใจของพี่เหมือนกัน นั่นแหละ ถ้า ถ้าไม่ไหวหรือว่าไงก็ ลองสร้างประเทศดูเอา พี่อ่ะไม่ได้สร้างประเทศนะแต่พี่เห็นว่าประเทศมันเติบโตมายังไงพี่บอกกับ พี่บอกว่าพี่อ่ะไม่ได้มีไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับประเทศแฟมเลยนะเข้าใจปะพี่ไม่ได้กำไรจากแฟมเลยสักบาทพี่ไม่เคยมีกำไรพี่ไม่ได้เป็นหุ้นส่วนหรือว่าอะไรพี่แค่เห็นพี่แค่อยู่ในวันที่แฟมเปิดวันแรกแค่นั้นเอง แล้วเวลาที่เราอยู่ประเทศไหนนานๆแล้วมันรู้สึกผูกพันมันก็เป็นแบบเนี้ยเข้าใจไหมล่ะ ถ้าถ้ารู้สึกว่ามันมันมันเล่นประเทศไหนแล้วมันก็ไม่ลงตัวสักทีมันมีปัญหาเยอะอะพี่ก็แนะนำว่าเออ ลองสร้างประเทศดูไหมล่ะ ลองเป็นประเทศในอุดมคติของตัวเองดูเลย ลองดำเนิน story ของตัวเองดูเลยลองไหม เออ จะได้เข้าใจ อะไรประมาณเนี้ยเข้าใจปะจะได้เข้าใจในในรูปแบบของเออคนทำประเทศมาเขารู้สึกยังไงเวลาแบบมึงด่าประเทศหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออจะได้รู้ใจเขาใจเราอะไรอย่างเงี้ยไง
มันเป็นอะไรที่ อาจจะนะ แล้วก็ รู้สึกว่า สิ่งที่ น่าจะ ไม่รู้ผมว่า ความรู้สึกลึกๆกันนะ
ฮะ
อยากอี บอก บอกกันแบบเนี้ยบอกกันตรงๆ
อืม
แต่ว่าฮันเลย คือ เข้าใจไหม เข้าใจกันบ้างไหมกับ
อืม
ไอ้เราเนี่ย โม่เราเนี่ย มันเป็นอะไรที่ว่า อืม
พี่เต๋แจ๊ดอกแล้วพี่
ไหนมึง คุณแม็กมัมมี่ครับร้อยดาวครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมั่นขวัญยืนครับเหมือนกันนะฮะครับผม
ลูกต่อไปนี่ไง
คุณน้องแม็กครับ
คิดถึงยุคแรกค้าบ
นั่นแหละพี่เข้าใจครับ เมื่อก่อนโอ้ ทำอะไรก็ได้ เพราะว่าเราเป็นเมืองคอนเทนต์อยู่แล้วอย่าไปคิดมาก จะตีอะไรอย่าไปคิดมากเลยมันเมืองคอนเทนต์ มันเมืองคอนเทนต์อะอยากทำอะไรทำ อะไรที่มันสร้างสรรค์อะไรที่มันแปลกใหม่ทำเลย ไม่มีใครด่าใครว่ามึงหรอก เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ เมืองคอนเทนต์จริงๆต้องคอนเทนต์ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วยไอ้เหี้ย ไปคอนเทนต์อะไรบุมบ่ามไม่ได้นะโดนใบนะเข้าใจปะ แต่พี่ก็รักน้องทุกคนนะบอกไว้ก่อนแค่พี่ก็อยากให้รู้ว่าพี่ก็มีความรู้สึกหรือว่าอะไรอย่างนี้เหมือนกันเวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ย